คุณส้มบอกเป็นเงินจำนวนมหาศาลแต่ว่าไม่สามารถจดจำบัญชี หรือว่าช่วงเวลาที่ฝนออกโอนออกไปได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าปลายทางคือฝนโอนไปให้ใคร ก็เลยบอกว่านี่อาจจะเป็นชนวนเหตุทำให้ในปอก่อเหตุนี้ได้ค่ะ
ยอดเงินนะรวมๆแล้วมันเยอะแต่ว่าครั้งที่ออกไปอะประมาณสองแสนบ้าง สองล้านบ้าง ยอดเงินเป็นหลักล้านนะ
คือพี่ฝนเป็นคนไปโอนไปเอาออกอย่างนี้เหรอ เอาไปทำ
โอนโอนโอนไปอะโอน
โอนไปให้ใครอ่ะ
พี่ก็ไม่แน่ใจแต่แต่แต่ในโทรศัพท์อะคือที่ได้ฉุนนะก็เห็นในโทรศัพท์อะที่เป็นสลิปออกมาที่เอาโทรศัพท์ไปทำลายเพราะอะไรอะ
อ่า อืม
อืม
หมายถึงพี่ฝนแอบโอนเหรอ
อืม
โอนไปให้ใครให้ตัวเอง
ไม่ใช่
ให้ใครอ่ะ
เงินนะเข้าบัญชีเขาอยู่แล้วเงินนะอยู่ในบัญชีเขาอยู่แล้ว
อ๋อ
คุณผู้ชมวันนี้ตำรวจให้ข้อมูลกับเราบอกว่าจริงๆที่เขารับสารภาพไม่ใช่ว่าเขากลับตัวกลับใจหรือสำนึกผิดนะจริงๆน่าจะจำนนต่อหลักฐานแล้ววันนี้ถึงแม้ว่ากว่าเขาจะรับสารภาพตำรวจบอกเขาไม่ยอมปริปากอะไรเลย
ใช่ค่ะ
บอกแค่ตำรวจบอกหลักฐานคุณไม่มีนะเขาเลยยอมรับ